สวัสดีครับผมวรวุฒินะครับจากเพจ ขายที่ดินสุพรรณบุรีนะครับหรือที่สวนสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ผมพามาเปิดที่ lotus ใหญ่เลยของอู่ทอง เรามีที่ดินสวยๆมาให้ดูอีกแล้วนะครับ แล้วก็จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมสัญญาว่าผมจะทำให้วันนี้ผมทำให้เสร็จแล้วนะครับ ที่ดินที่เราจะพาไปดูเนี่ยบรรยากาศดีวิวสวย อยู่ในชุมชน จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำตรงนี้ก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลาอ่ะ นี่ครับ ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็น lotus ใหญ่ lotus ใหญ่คือใหญ่เลยนะครับไม่ใช่เป็นมินินะฮะมี เอ็ม เค มี เค เอฟ ซี พิซซ่านะครับมีห้างทองร้านแว่นนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเรานี่จะเป็นที่ขายของยี่สิบบาท สำหรับใครที่จะมาซื้อของก็ lotus ที่นี่ก็ผมกล้าพูดเลยว่าครบทุกอย่างแล้วนะครับ lotus ใหญ่ของอู่ทองแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านนะครับเกี่ยวกับตกแต่งรถยนต์นะครับใครจะมาซื้อขัดเคลือบสีเคลือบยางก็ที่นี่ได้เลย นะครับ จากที่ดูนี่เป็นไงครับ รถแน่นเลย วันนี้ผมมารีวิวนี่ตอนนี้เที่ยงห้าสิบนาทีนะครับคนเต็มเลย แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นถนนสี่เลนนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยไปประมาณสักไม่น่าเกินสองนาทีสามนาทีเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลอู่ทองนะครับแล้วก็ตรงไปทางด้านหน้าเนี่ยครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไปที่หอนาฬิกาอู่ทอง มีร้านขายของห้างทองอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเป็นชุมชนใหญ่เลย ส่วนที่ดินของเรานะครับอยู่ห่างจากจุดนี้ไปเพียงยี่สิบห้านาที อ้าวแล้วถามว่าทำไมต้องมาเปิดที่ lotus อะเหมือนเดิมครับเบื่อแล้ว <laughs> เบื่อแล้ว เปิดหลายๆที่แล้วมันก็เบื่อนะวันนี้เลยมาเล่นใหญ่ครับเปิดที่ lotus เลยอ้าว นี่ ส่วนที่ดินของเราจะเป็นยังไง ไปพบวิธีการเดินทางจากจุดนี้ไปที่ที่ครับผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังไป วิธีการมาที่ที่ดินก็ง่ายๆนะครับเราออกจาก lotus อู่ทองก็เลี้ยวซ้ายเลยครับ นี่ พอเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ถนนเมนแล้วครับถนนหมายเลขสามสองหนึ่งนะครับ ที่จะมุ่งตรงไปที่หอนาฬิกาอู่ทองนี่จากจุดนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นเมืองตลอดเลยครับเจริญมากนะครับตรงนี้นี่คือย่านที่เจริญสุดๆของอู่ทองแล้วข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลแล้วก็เป็นการไฟฟ้าอู่ทองสำหรับใครที่ซื้อที่ดินของผมไปที่อยู่ในย่านอู่ทองเนี่ยก็มาขอไฟที่เนี่ยครับมาขอมาแปลงที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็มีสถานที่เที่ยวนะครับซ้ายมือนี่คือแกะสลักพระใหญ่แล้วก็เมืองโบราณอู่ทอง อ้าว แต่ที่ดินผมเนี่ยบอกก่อนนะว่ามันอยู่เลาขวัญเออแต่ว่ามันใกล้เห็นไหมครับ จากที่เนี่ยครับเนี่ยผมให้ดู จี พี เอส เลยนี่ เป็นไงครับอันนี้ชัดเจน ยี่สิบสี่นาที เราจะเดินทางไปถึงแล้วนะครับตรงมานี่ก็เจอหอนาฬิกาอู่ทองพอเราเลยหอนาฬิกาอู่ทองไปปุ๊บเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับว่าเลี้ยวยังไง ทางด้านหน้าเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นหอนาฬิกาอู่ทองเราขับตรงเลยหอนาฬิกามานิดเดียวนะครับนี่แล้วก็จะมีซอยซ้ายมือนี่ นะครับ นี่ใครบอกว่าเลาขวัญไกลก็เลาขวัญเนี่ยก็คือเป็นเขตติดต่อกับอู่ทองครับเรามาอู่ทองมาเลาขวัญนี่คือใช้เวลาต่างกันแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็ เรียกได้ว่าเป็นเขตติดต่อกันเหมือนกรุงเทพนนทบุรีอืมใช้คำนี้ดีกว่านะครับเนี่ยครับเราก็จะเข้ามาเส้นหลังแล้วอันนี้จะเป็นเส้นที่จะวิ่งจากอู่ทองไปเลาขวัญนะครับ บ้านเขานางนี่ครับ นี่เป็นไงครับ ตรงนี้ก็จะมีโรงเรียนนะครับแล้วก็ ข้างหน้าปากซอยเนี่ยก็จะเขียนว่ารอยพระพุทธบาทหินดาดนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยครับ นี่ จากนั้นเราไม่เข้าลึกนะครับพอเราเลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายถนนคอนกรีตแรกเลยครับ นี่ เอาละครับ ที่ดินของเรานะครับแปลงนี้อยู่หลังโรงเรียนบ้านพุบอนนะครับใครที่จะมาที่ดินแปลงนี้ครับ จับ จี พี เอส มาง่ายๆเลย พิมพ์คำว่าโรงเรียนบ้านพุบอนเลาขวัญนะครับ ที่ดินของเราอยู่หลังโรงเรียนนี่เองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปรีวิวหน้าที่เลยครับตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีเนี่ยบ้านคนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าที่ดินครับผมไป เอาละครับและตอนนี้นะครับผมพาทุกๆท่านนะครับมาอยู่หน้าแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับ นี่เป็นไงครับ คุ้นๆไหมครับที่ดินแปลงนี้ผมเคยเสนอขายไปเมื่อประมาณสัก เดือนสองเดือนที่แล้วนะครับนี่ วันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ ผมพามาดูอัปเดตความคืบหน้านะครับ ว่าเป็นไงบ้าง ข้างหน้าที่ผมชี้นิ้วนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านผู้บอนนะครับ แล้วก็นี่ครับบ้านคนเต็มเลยนะครับ แล้วก็นี่ด้านหน้าที่เราก็ติดกับบ้านคนเหมือนกัน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่รถกระบะนี่จอดอยู่ในป่านี่ก็บ้านคนอีก สามสี่ หลังเลยครับ แล้วก็ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยครับ ก็ในคลิปที่แล้วแจ้งไว้ว่าเป็นที่ดินของผมนะครับ มีขนาดอยู่ที่ สามร้อย ตารางวานะครับ หลายๆท่านพิมพ์มาว่าอู้ยเนี่ยฮะทางเข้าที่ผมทำให้เนี่ย มันแค่ประมาณ ห้าหก เมตรเองมันเล็ก วันนี้ผมเลยคิดใหม่ทำใหม่ เดี๋ยวผมจะขายที่ดินนะครับ แปลงนี้พร้อมกับ สามร้อย วาของผมไปด้วยเลยนะครับ ท่านก็จะได้หน้ากว้างนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ เกือบเกือบสามสิบ เมตรนะครับ ถ้ารวมถนนทางเข้าที่เป็นสาธารณะด้วยนี่ก็ประมาณ สามสิบ เมตรได้เลยนะครับ ที่ดินนะครับผมปรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่เป็นดงมันนะครับ ตอนนี้ก็ปรับเรียบให้แล้วนะครับ ก็เมื่อ สองสาม วันนี้นะครับ ฝนตกมานะครับ ดินก็จะชื้นๆหน่อย นี่ครับ ผมขับรถเข้ามาจอดตรงนี้สบายเลยนะครับ แล้วก็ที่ดินตรงนี้นะครับ ถนนที่เห็นเป็นสาธารณะเนี่ยครับ เอาไว้เข้าที่ของเราคนเดียวนะครับ ไม่ได้มีใครใช้กับเรานะครับ แล้วก็นี่ครับ ดูบรรยากาศครับ เป็นไงครับ บรรยากาศดีไหมครับ ที่เห็นนะครับ เป็นพื้นที่โล่งทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่ดินของเราทั้งหมดเลยนะครับ นี่ไม่รวมกับใครเลยนะครับ นี่ ขออนุญาตนะครับ เมื่อกี้พอดีคุณเปียกนะครับ เขาเอ่อเป็นคนไทยนะครับ อยู่ที่สวีเดนนะครับ แล้วก็แกโทรมาหาผมก็เลยขาดตอนไป คุณเปียกนี่ให้ใจผมมากเลย คุณเปียกบอกว่าชอบที่ผมรีวิวนะครับ แล้วก็จะมาเอาแปลงสระบัวทองแปลงสุดท้าย <laughs> ก็บอกไว้ในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคนที่จะมาเอาที่ดินแปลงสระบัวทองแปลงที่เก้านะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ จองแล้วนะครับ ผมให้สิทธิ์กับคุณเปียก เพราะว่าคุณเปียกเนี่ยแกมาไกลครับ มาจากสวีเดน อันนี้ต้องเห็นใจกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรื่องวางมัดจำอะไรแกให้น้องสาวมาดู เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ เรามาดูที่แปลงนี้ต่อเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นต้นมะขามไหมครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมซูมให้ใกล้ๆเลย โอ้โห ดอกเต็มเลยครับ เดี๋ยวมีลูกเต็มต้นแน่นอน แต่ว่าไม่ใช่ของเรานะ แต่ไอ้ที่ล้ำมาที่เราอะ <laughs> มันก็เหมือนของเราแหละครับ <laughs> อ้าว นี่ครับ เริ่มตรงยาวไปถึงถึงนู่นนะครับ ต้นไม้ใหญ่ต้นนู้นนะครับ จะเห็นขอบรั้วอยู่นะครับ เนี่ยครับ เรียกง่ายๆว่าผมสรุปอย่างนี้ดีกว่า ในคลิปเนี้ย ถ้าตรงไหนที่โล่งเตียนเนี่ย เป็นของเราทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ นี่ หญ้าขึ้นอ่อนๆนะนี่ของเราเนี่ยเป็นนะเป็นสันเดินนะทางด้านซ้ายเนี่ยมีลำธารที่ระบายน้ำนะครับน้ำจะไหลลงมาข้างล่าง ของเราอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นสันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นไปถึงถนนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง นะครับ อ่ะ เป็นไง นี่ถ่ายให้ดูรอบๆผมทำถนนเลยเข้ามานะครับจะได้ลงที่ง่ายๆนี่สำหรับใครที่มา แต่ว่าเมื่อกี้ตามต้นคลิปนะ อย่างที่ผมบอกไว้ คือทุกคนมาดูที่ก็จะติว่าโอ้ย มันทางเข้าเล็ก ผมขาย สามร้อยวาของผมให้เลยแต่บอกก่อนนะครับว่าสามร้อยวาแปลงข้างหน้าเนี่ยเป็นพทบห้า นะครับ ตรงนี้นะครับราคาทั้งหมดเนี่ย มันจะมีจำนวนนะครับเฉพาะด้านหลังอย่างเดียวเนี่ยแปดไร่ สองงานห้าสิบเจ็ดวา แล้วก็บวกกับ ที่พทบห้า สามร้อยวาข้างหน้าก็เป็นเก้าไร่กว่า อันเนี้ย ผมเสนอเป็น final ให้เลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท ทั้งหมดค่าใช้จ่ายอยู่กับผมทั้งหมดนะครับผมโอนให้ทั้งหมดเลย อ่ะ เป็นไง ราคาเล้าใจไหมครับ ดูครับข้างหน้าเนี่ย ตรงดงยูคาลิปตัสเนี่ย จะเห็นเป็นเทือกเขายาวเลย แล้วตรงนั้นเนี่ยเขามีการปลูกผักออร์แกนิกเห็นไหมฮะ เป็นฟาร์มออร์แกนิกเลย แล้วก็ทางด้านนี้ปลูกมัน จำทุกๆคลิปได้ไหมครับที่ผมบอก ปลูกมัน ปลูกอ้อยเป็นที่ดอนดูง่ายๆเลยครับ แล้วบรรยากาศอย่างนี้ เนี่ยครับ เห็นเพื่อนบ้านไหมครับ ผมไม่นับให้นะมันเยอะเกิน <laughs> เยอะเกินกว่าจะนับ แล้วเนี่ยด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสามสิบเมตร ขวามือมีเพื่อนบ้าน แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยกระซิบผมแล้วว่า แปลงเนี้ยถ้าใครซื้อเนี่ย ถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยเขาขอเช่าทำมันได้ไหม ก็มาคุยเรื่องค่าเช่ากันได้นะครับไม่มีปัญหาซื้อที่ไปปุ๊บก็เก็บค่าเช่าได้เลยนะครับ อ่า ลืมเลยข้อดีของแปลงนี้ เอาอย่างแรกก่อน เป็นไงครับให้ดูดินก่อน ดินเนี่ยเห็นไหมครับ ลักษณะเนี่ยร่วนเลยไหมครับเป็นดินไม่มีทรายนะฮะ ปลูกพืชดีครับ ดินออกดำน้ำตาลนะฮะ นี่ครับ ต้นไม้เนี่ยขึ้นดกเลย ปลูกอะไรก็ได้งามไปหมดเลยนะฮะ ข้อสอง อันเนี้ย ผมเพิ่งสังเกตอันนี้อาจจะเป็นที่ผมเอง สังเกตไหมครับว่าตรงนี้มันเป็นที่โล่งหมดเลย แล้ว มันก็จะบีบเป็นช่องไอ้ตรงสามร้อยวาเนี่ย เมื่อไหร่ที่ผมไปยืนในตรงสามร้อยวาเนี่ยพอลมมันพัดมาเนี่ย มันก็จะเพิ่มความเร็วแล้วก็จะเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยครับ ใครที่ได้ที่ดินแปลงนี้ไปก็ยินดีด้วยครับเพราะว่าปลูกบ้านตรงบริเวณเนี้ยครับ อยู่ตรงสามร้อยวาเนี่ยหรืออาจจะลงมาข้างล่างหน่อยก็ได้ถ้ากลัวว่ามันเป็นพทบห้า เนี่ยครับแล้วลมพัดตลอดเลยนะครับ นี่เป็นไง อ้อลืมบอกไปสาเหตุที่ที่ดินแปลงทางด้านหน้าเนี่ยที่เป็นพทบห้าเนี่ยผมคุยกับผู้ใหญ่บ้านมานะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตอนที่เขาให้ไปแจ้งเปลี่ยนเป็นโฉนดเนี่ย เจ้าของไม่มีเวลา นะครับมันก็ยังคงเป็นพทบห้าอีกก็ต้องรอรอบถัดไปที่เขาให้เปลี่ยนแปลงเป็นโฉนดได้ก็ถึงจะ มาเป็นโฉนดได้เพราะว่าซ้ายกับขวาที่เห็นเนี่ยเป็นโฉนดทั้งหมดมีของเราเนี่ยแหว่งอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เป็นโฉนด นะครับที่ดินเป็นคุดแดงทั้งหมดนะครับยกเว้นทางด้านสามร้อยวาข้างหน้านะครับ นี่ โอเคครับผมก็ ที่ผมสัญญาไว้แล้วก็วันนี้มารีวิวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ใครที่สนใจก็ สามารถนัดเข้ามาชมได้ทุกวันนะครับโทรบอกผมล่วงหน้าสักหนึ่งวันก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยแล้วก็ใครที่ชอบคลิปของผมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย แอบบอกนิดนึงวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีต้องขอโทษด้วยเพราะผมไม่สบายนะครับเพิ่งหาย นี่ เอาละครับขออนุญาตจากไปด้วยวิว สวยๆเช่นเคย นี่ เป็นไง